เฮ้ยพี่ครับพี่พี่พี่
เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นผมขอ
เฮ้ยเขาขอน้อย ขอเยอะเยอะ เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
ได้ เจอกัน
ครับครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะพี่
เฮ้ยเติมน้ำเว้ย
ไงดีเนี่ย เอกสารสำคัญด้วย ยังไงก็ต้องไปโรงเรียนให้ได้ โอ้โหร้อนเว้ย ครูมา ครูมาเต็มปอด เอ้ยไม่เล่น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 ครูมีเอกสารสำคัญเดี๋ยวเปียก
เฮ้ย เฮ้ยฉี่เลยแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่คุณครู
ซอยมีเยอะแยะไม่เล่นมาเล่นอะไรซอยโรงเรียนเนี่ย
มา
ครูจอดก่อนค่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นได้ไงคะครูวันนี้วันสงกรานต์นะคะเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอกสารเนี่ยข้อสอบพวกเธอถ้าเปียกเนี่ยได้ศูนย์คะแนนกันหมดนะเอาไหม
ค่ะครู
ด่านสุดท้ายแล้ว ยังไงก็ต้องไม่เปียก
ครูหลบได้ไงอะโอ้อดฉีดน้ำครูเลย
อืมไม่เปียกสักหยด เรานี่มันสุดยอดจริงๆ
โอ้
หืม ไอเด็กพวกนี้ อุตส่าห์รอดมาตั้งแต่เช้า